ตอนที่สาม วรรณคดีและวรรณกรรม บทละครเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพ นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำตัวละครให้ได้รู้จักกันนะครับนักเรียนจะได้ทราบว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรเป็นมาอย่างไรนะครับเริ่มจากตัวละครตัวแรกครับทศกัณฐ์นะครับทศกัณฐ์เป็นยักษ์ ที่ชื่อนนทกนะครับ เมื่อตายแล้วอยู่บนสวรรค์เนี่ยพระรามตัด พระนารายณ์ตัดเศียรแล้วก็ลงมาเกิดเป็นยักษ์ที่เมืองมนุษย์เนี่ยนะครับ มี กรหรือว่ามือยี่สิบมืออาวุธครบมีหน้าทั้งหมดยี่สิบหน้าจึงชื่อทศกัณฐ์ทศะแปลว่าสิบทศแปลว่าสิบนะครับกันแปลว่าหน้าก็คือสิบหน้าด้วยกันนะครับทศกัณฐ์มีฤทธิ์มากฆ่าไม่ตายนะครับ เป็นกายสีเขียวตัวที่สองไมยราพครับ อ ตอนที่ทศกัณฐ์เนี่ยเพลียงพล้ำเป็นรองพระรามเนี่ย เรื่องว่ามีปัญหาคือสู้รบและแพ้เนี่ยก็เลยไปตามไมยราพที่เป็นหลานมีศักดิ์เป็นหลานเป็นยักษ์สีม่วงครองเมืองบาดาลเนี่ยให้มาช่วยรบอาวุธของไมยราพก็คือมีกล้องยากล้องยาเนี่ยเมื่อเป่าไปแล้วสามารถสะกดกองทัพให้หลับได้ไม่ว่ากี่พันกี่หมื่นคนสะกดกองทัพให้หลับไหลได้นะครับแล้วไมยราพก็เลยเป่ากล้องไปหนุมานที่เนรมิตกายใหญ่โตก็เลยสลบไมยราพก็ไปลักพาตัว พระรามมาได้นะครับนี่คือไมยราพ มัชฌานุครับมัชฌานุเนี่ยเป็นลิงกึ่งปลาเห็นสังเกตที่หางนะครับมัชฌานุเนี่ยหางเป็นปลาตัวเป็นลิงนะครับหน้าก็เป็นลิงเนี่ยเนื่องจากว่าหนุมานเนี่ย ไประหว่างที่ไปรบที่กรุงลงกาเนี่ยก็ไปเจอกับนางสุวรรณมัจฉาที่เป็นเงือกก็เลยจับนะครับ จับมาอยู่นะครับทำเมียซะได้มีลูกแล้วก็จากไปโดยไม่รู้ว่านางสุวรรณมัจฉาท้องวันหนึ่งนางสุวรรณมัจฉาตั้งครรภ์ก็มาขึ้นมาริมฝั่งนะครับแล้วก็มาคลอดลูกไว้ริมฝั่งไมราบไปเจอเข้านะครับ มีลางสังหรณ์ก็ไปเจอมัชฌนุก็เลยเอามัชฌนุมาชุบเลี้ยงให้เป็นลูกบุญธรรมทำหน้าที่ตระเวนรอบบึงบาดาลต่างๆคอยเฝ้ายามไม่ให้ใครเข้าใครออกนะครับนี่คือมัชฌนุมีฤทธิ์มาก ต่อไปนางสุพรรณมัจฉาครับนางสุพรรณมัจฉาเป็นแม่ของ แม่ของมัชฌนุเป็นเมียหนุมานนะครับตอนนั้นนางรับคำสั่งเนี่ยไม่ได้เต็มใจนะให้มาทำลายทางที่หนุมานกำลังสร้างไปกรุงลงกานางก็ไอฝ่ายลิงก็เอาหินมาถมฝ่ายปลาข้างล่างก็เอาหินออกหนุมานมุดไปเจอก็เลยจัดการซะนะครับ นอกจากนี้นะครับตัวละครที่ปรากฏในเรื่องนะครับเริ่มจากซ้ายสุดตัวเอกของเรื่องเลยหนุมานนะครับหนุมานเป็นลิงเผือกที่มีฤทธิ์มากกายสีขาวนะครับอาวุธคือตรีศูลสามง่ามนะครับเป็นลิงที่เกิดจากพระพายกับนางสวาหะหนุมานมีฤทธิ์มากก็จริงแต่ถ้าตายเป็นผุยผงเนี่ยเวลาพระพายลมพัดมาหนุมานก็จะฟื้นคืนชีพหนุมานมีอิทธิฤทธิ์อย่างคืออ่าเหาะเหินเดินอากาศได้แล้วก็หาวเป็นดาวเป็นเดือนเมื่อหนุมานหาวและจะนอนท้องฟ้าจะมืดครึ้มนะครับ ต่อไปครับพระรามพระรามเป็นพระนารายณ์อวตารหลังจาก ฆ่านนทกแล้วนนทกก็มาเกิดมันเป็นทศกัณฐ์พระรามก็พระนารายณ์ก็เกิดเป็นมนุษย์ จากเดิมเนี่ยพระนารายณ์มีสี่หน้า สี่มือใช่ไหมครับก็เป็นมนุษย์ก็มีแค่สอง สองมือแล้วก็มีหน้าเดียว พระพระลักษณ์พระรามมีกายสีเขียวพระลักษณ์มีกายสีทองด้านขวานี้นะครับในมือคือพระขรรค์เป็นอาวุธ ครับ แล้วก็นางพิรากวนในเรื่องนี้นางพิรากวนเนี่ยจริงแล้วไม่ได้สวยอย่างนี้นะนางพิรากวนเป็นยักษ์เป็นแม่ของไวยวิกเป็นเมียของเจ้าเมืองบาดาลคนก่อนโดนไมยราพ นะครับไมยราพยึดนะครับแล้วก็ฆ่าสามีซะนะครับนางพิรากวนก็เลยต้องรับใช้นะครับไมยราพแล้วก็ไมยราพก็เลยจะฆ่าไวยวิกที่เป็นลูกของนางนะครับอันนี้คือวันนี้ครูมาแนะนำตัวละครในศึกไมยราพนะครับ